กับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอน
สวัสดีป้าลุง
บ่ว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็คือกัน วันนี้ก็พ่อๆกับซ่องแม่ต้าพี่น้องเอ้ย กินข้าวแลงมาลุงเอ้ย
แกงเห็ดนางฟ้า
กินข้าวแลง
แม่น
แกงเห็ดนางฟ้ามันไม่ได้พอใหญ่ไม่ใหญ่ได้กินข้าวเด้อ
แกงเห็ดนางฟ้ากับมันยังน้องคิด
คุณตาคุณลุงนำเด้อ
ผัดข้าวใส่ไข่ แซ่บๆมาเด้อ FC ทุกๆท่านพ่อใหญ่แม่ใหญ่ บัวพันธุ์มาเด้อคุณตาคุณยาย
แม่
มากินนำกันเด้อแซ่บๆเด้อ กินข้าวแลง
ใส่มือไว้สู้
จะบ่กินบ่ เอากินหนู
แม่
แซ่บบ่น้องคิดผัดข้าว
แซ่บ
แซ่บแซ่บป้าลุงผัดข้าวใส่ไข่นั่น
โศกแสบกระปุ้ยแย่งเป็นแย่งเลย
คุณน่ะ
แย่งเป็นแย่งเลยผู้ตาแนม
ลูก
โชคสบายดีพ่อแม่ไหมลูก
สบายดีพ่อแม่ลูกอ่ะ สบายดีพ่อแม่
สบายดีป้าลุงกินข้าวแลงนำกันเด้อป้าลุง
แกงเห็ดนางฟ้านางงาม นางสวย
สบายดีป้าลุงอีกครั้งกินข้าวแลงนำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณตาและคุณพี่คุณเอื้อย
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
แล้วก็เอื้อย FC ทุกท่านนำเด้อ
กินข้าวแลงนำกัน
พ่อเพิ่นบ่ได้กินน้ำปลาลุงมื้อนี้เพิ่น
หนูหนู
พัน
เพิ่นเจ็บฟันเจ็บแขว
แม่
เป็ดกลับกะ
พันกินข้าวอันนี้บ่ได้
ไปถอนแขวคือ ถอนฟัน
มึงกินกับยังอ้อย
ฟันแมงก็เลยไปถอน
อ้อยมึงกินกับหยัง
ฟันแมงอะมันเจ็บ เลยไปถอนออก
กินข้าวเม็ดบ่ได้
ต้องให้ไปถอนคือกันนั่นแหละเจ็บ
ถอนก่อนเลยแบบ
เอาค่ะ นี่นะ
พ่อประขังขวาเข้าประขังซ้าย
พอจะตัวหน้าตาลาย
ฮะ
ตัวหน้าตาลาย
ไปทำแบบนั้น
มันน่าออก น่าออก
เลือดบ่ออกบ่
แถว
โอ้ย
แถวคกแถวเข้า แม่กินบุญยังฮะ
หนักนี่
นักเข้ามาไหม
นักเข้ามาเลย
นักเข้ามาไหม
กินก็กินข้าวไป เดี๋ยวจะหายชาวบ้านนี่
แซ่บเลยป้าลุงเอ้ยข้าวผัดทั้งข้าวผัดทั้งแกงเห็ด เอาเพิ่งมากินเท่านั้น
เอาก็ว่างกันหาน้องเห็ดหมอน หมอไว้เห็ดของเห็ด
หัวเฮ็ดขอเฮ็ด
เอาเช้านะตัวนั้นได้นะ
หึ
เอาเช้าเขาไก่เจ้าพอจะตัดออก
อืมทำอะไรอีกอ่ะ
เฮ็ดอยู่ไส
เอาอย่างแถวนี้ไก่อยู่แล้ว
มันชีวิตอยู่บ่ โอ้ยอย่างเป็นชีวิตอยู่ อย่ามันต่ำ เขาไม่เห็นต่อเช้าอ่ะ
ขาย
โอ้ย
สี่เช้า ไปเฮ็ด เฮ็ดสี่เช้าคือช่วงโมเดิร์นอย่างนี้
บอกคงไว้ถึง ยังไปตัดเอา
อืม
มื้อนี้ไปงานวันเกิดลุงบอยป้า
หลายคนบอก
กินเค้กไปหลายก่อนแซ่บเลย หลายคนอยู่
น้ำบ่ได้ไปครับ
มาตาก็ซื้อเค้ก
ลุงเม็ดเพิ่นบ่ได้ไป ขอโทษลุงหลายๆเด้อ
ซื้อเค้กไป งานวันเกิดลุงก้อนหนึ่งเนาะก้อนละ90 บาทหรือ80นี่
ขอโทษลุงหลายๆเด้อร้านบ่ได้ไปนำมื้อนี้
ไปเรียก
แม่นไปเวียกมื้อนี้
ของมันบอกเขา
จังได๋ก็ ขอให้ลุงมันอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละลุงเอ้ย สุขภาพแข็งแรงลุงเด้อ
วน
เชอะ
วน
แม่ แม่ต้าบ่ได้ไปคือกันเลย
เออ
เพราะว่าพาบ่ต้าไปต้นแขว เจ็บแขวแห้ง ขอโทษหลาย
หืมโอ้ย เอาเจ็บเข่าเด้อบัด
น้องมีก็
เอาพัดเบิดแหละทั้งนั้น
เขาพาเสร็จแล้วเขาเบิด
อืม
แซ่บแห้ง
เนี่ยเขาก็เฮ็ดเด้อ
อืม
เอาไปเดี๋ยวพัดมาบอก
แซ่บครับ
ไข่มันพอไข่สีหน่วย มื่อหนาสิพัดเลย
อีแม่นะ
ไข่กระแพงซ้ำหน่วยซาบะ
อีแม่นะใครหนูเดียวพักเป็น
เข้ามาใคร
ขอหน่วยเดียวพัดข่าวเต็มหมอ
น้องอ้อยนะ โอ้
เจ้าคือว่าขักละ
มันก็บ่มีไข่เลยเนาะอยู่ในเขา
อยู่น้ำมันน้ำกระย่างเลย อาจารย์ยังเรียกไข่เก็บไข่
หัวไข่
เออ
หน่วยละพันนะคะ
อืม
จักเราเห็นอะไรคู่บ่อีหลาย ไข่หน่วยเดียว
ปีหน้าจะเอามาเลี้ยง
ว่าอะไรไปลูก
ไก่เก็บไข่
ข้างได้ ไปต่อ
ค้างไว้
เราเลี้ยงหา600โต
ไปเลย
ว้า
ทำสิเก็บ
สบายดีป่ะลุง
คู่มือ อ้าวน้องอ้อย
อาจจะว่า
ดื้อ
ยามมื้อเช้ามันบ่นะคันบ่บ่าย
อ้าว
มันไก่นะ
คันบ่ายก็ไข่แล้ว
โชคขี้ดื้อ
ถามเลยหา600โตแล้ว
สบายดีพ่อแม่สบายดีพ่อแม่
โคสแตนน่ะเด้
อืม
สแตนแตนลุงสมทัด
อืม
ได้ปะลุง
ถ้าแต่ลุงสมทัดนะเลี้ยงไก่นะ
แต่งกูมีโกะแล้ว
สบายดีพ่อแม่
ส่วนพักแล้ว
สบายดีพ่อแม่
หลาย
จะไปยังไง
มาแต่บ้านเด้
อ้าว
มาแต่บ้านหาโคก็ยังพาไป
ลงลงสิปะจึงจึงปะจึงจึงลงลง
พาไปคือไข่
ปะจึงจึงปะจึงจึงลงลง
นึก
ปะจึงจึง
เราก็เลยว่ายามมื้อเช้ามันบ้านไข่แล้ว
ปะจึงจึง ลงลง
เอารอบบ่ายน่ะได้
อืม
น่ะ
ป้าจะเลี้ยงร้ายไปไหนทำเอ้าเงิน
โชก็กินบ่โช
หน่วยละพัน
อุ้ย
ป้าเต้าโจกเขาใส่มืออีก
หน่วยละพันมือหนึ่ง หมดมือหนึ่งอะไรเอา200หน่วยจ้ะ
ฮะ เออแล้วเขาจะเก็บไว้
ร่างกาย
แมวมันบ่เทิงดอก
มือละ200,000
เพราะมันบ่ทันแห้งได้หยังเอาแนวขัวไปเนาะ
เอา เมื่อนาพัดหลายๆเลยเขา
ห่วยผัดหลายผัด ผัดหลายผัดกินบ่เบิดได้ผัดหลายผัดกินบ่แซ่บ
เอา สูตรน้องอ้อยบอก
พัดหลายพัดที่หลายๆเลย
เรื่องไหม เอาสูตรน้องอ้อยบอก
เอาจักกระโตก
ไข่หน่วย
ข้
หนึ่ง
เดียวเต็มหม้อ
าวเต็มหม้อจะไข่หน่วยหนึ่ง
ข้าวหม้อหนึ่งใส่ไข่หน่อยหนึ่งว้าวโท่งน้ำอ้อยให้สักวัน
อันนี้แหละเถื่อได้เถื่อได้
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวนั่นอีก
เถื่อละหน่วยเดียว
ช่วงโควิดประหยัดกินประหยัดใช้พุ่นน่ะ
แม่บ่เว้นอัน ต่างหากเอาไว้อันกินนั่นกับข้าวผัดบ่ ใส่ข้าวผัดหน่วยหนึ่ง ก็หันเอาไว้อันกินกับข้าวผัด
ไปใส่แม่ไปนะ
ลายลายลาย ลายลาย
ยังเหลือแต่แม่ต้าครับยังเหลือแต่แม่กับบ่ต้าบ่ลุง
มา
โชคก็ได้พุ่นน่ะ
<laughs>
สวัสดีพ่อแม่ลูกล่ะ
ลืมเอาปิ้งปลาไปกิน
เฮ้ย
เออ
ทุญาทุญานั่น
ให้เอาข้าวให้กินจ้ะ
เอาคาคอ
ไอ้คือดิ้นบ่เพียงปลาเมื่อคืนเนี่ยไม่เลยน่ะ
นั่น
เอาคาคอ
ปิ่งปลา
เนี่ย
ใครลงใครบอกกินไว้มาตอนนี้
นี่
มัม
ปิ่งปลามาน้ำหลัง
มัมมัมมัมโชคหน่อยมัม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 
โอ้ยโชค
โชคหน่อยยุบแล้วเอาไปล้างเลย
เอาไปล้างมือ
เอาไปล้างมือนะไปแม่มิ้วล้างไป
พาไปหลังมือไว้
มันคือขี้ดื้อแท้อีอันนี้
อย่าไปจกตาได้นั่นๆๆ
เอาไปแม่มิ้วล้าง <laughs> โศกเอ้
ระวังเด้อ
โอ้จบนะอีกแล้ว
ยโศก
เออน้องขีดนอน
ลงหนึ่งแก้
นอนพักผ่อน
ยุพักติ้ว
รู้สึกจังไรเมื่อยแฮงจักเมื่อยมาจะบ่ฮู้
ไป
เมื่อเล่นหมอสเริ่มขึ้นเลยเนาะ
เบิ่ง
เมื่อลินสไลเดอร์
เสียใจชื่อนึงอ่ะเมื่อคืน
เสียใจเสียเหนือป้า
มันคันหูเลย
จัก
ให้มันออกจากผมมันนะ
จักเล็ดจักรอบเชียใจเชเหนือ
ให้มันออกจากผมมันนะ
บักน้อยๆนะตาม ง่ายกว่า
บางน้อยๆตำยังไง
บักน้อยๆนะตามนะ ปิวเลยเฮา
พาปาร์ตี้เขาก็เบิ่งอะไรอยู่เมื่อคืนน่ะ ไปเบิ่ง
ได้แค่มองบ่
สไลเดอร์ แต่ว่า
ได้แค่มอง
เสียงมันอึกกระทึกหลายพอป๊บออกมา
เนาะ
เอาอีกแล้ว
เอามาพี่อ่ะ
เอาอีกแล้ว
ยัง
บุญบ้านนี่บ่ได้งานกับสำงาน อุ้ยอุ้ยอย่าย่อลายได้
แม่ตามันบ่ได้เข้าอะ
ไล่ให้ได้
เมื่อคืนนี่ แม่ตามันเจ็บแขวบ่สบายก็เลยบ่ได้เข้า
แม่น
แล้วพี่น้องมาเลยกับสมมาพาควรและแม่ตาขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้พี่น้องเป็นหน้าพอกันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเข้ามาดูให้ชมหลายๆช่องของแม่ตาแล้วก็ช่อง
ฝากกดติดตามรับชมช่องบอต้าได้เด้อป้า
แม่นช่อง
ฝากติดตาม
ลุง
น้องเมฆนำพี่น้อง
รับชมช่องน้องมิตรนำเด้อป้าลุง
สบายดีสุขุสุขคนที่หน้าพอกันใหม่พี่น้องจ๋า
ไปดี